สวัสดีค่ะ
ว้าย หมูกรอบ เดี๋ยวจะทำ ผัดผักบุ้งไฟแดง บุ้งไฟแดง เครื่องปรุงเราก็จะประมาณนี้ หมูกรอบ น้ำเปล่า ใช้น้ำมันหมูในการผัด พริกกระเทียมผักบุ้ง เด็ดล้างเรียบร้อยนะคะ ก็มีเต้าเจี้ยวน้ำตาล เอ่อ ซีอิ๊วขาวนิดนึง น้ำมันหอยแล้วก็รสดีนิดนึง เมนู เมนูนี้ต้องระวังเค็มให้สุดๆเลยนะคะ เขาจะเค็มง่ายมาก ถ้าจืดอะเราเติมได้ ใส่ทุกอย่างลงไป น้ำเปล่า ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย พยายามอย่าปรุงเยอะนะ มันเค็ม หมู โอเค พร้อม จุดเตา ให้ฟังเสียงไฟ แรง อันนี้ให้ดูความน้ำมันร้อนนิดหนึ่งนะ เราพร้อมผักพร้อมลุย พอมันสลดทั่วก็ใช้ได้แล้วค่ะ โอเค ข้าว ข้าวต้ม ข้าวสวย ได้หมด ข้าวกี่ทัพพีดีเพื่อนๆ เติมได้เนาะ เฮ้ย เรามีข้าวเป็นหม้อ โอ้ว้าวว้าวว้าว เพื่อนๆมาทานด้วยกันเด้อ มา เด้อผักบุ้งไฟแดงจานยักษ์ ของเราหมูกรอบเน้นๆข้าวสวยร้อนๆน้ำอุทัยทิพย์คือเก่า กินแล้วสบายท้องอ่ะน้ำอุทัยทิพย์อ่ะ นะ โอเค มาลุยลุยลุย ชิมแล้วรสชาติเป๊ะเลย เป๊ะเลย อืม เอา พริกลงคอแล้วเด้อบัดเนี่ย <coughs> โอ้ย ทำเป็นเล่นกับพริกเด้อ ว้าย เออ แซ่บหลาย อืม ไปสั่งเขามาได้น้อยเนาะ ทำกินเองนี่มันถึงได้ โอ้ ผัดในที่แคบๆในบ้านต้องระวังนะคะไฟไฟแดงไฟลุกไม่ได้นะ <laughs> โอเค อืม อร่อยมากๆ ได้ประโยชน์ด้วยเนาะ เนี่ย แล้วต้นมันก็จะ จะแช่ไว้เผื่อมันออกยอด <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมชม Thanks so much. Morning glory with the pork. Okay. See you next video. Bye bye.